ตัวอย่างแรกไม่ต้องต่อสุดท้ายไปเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะชาวความรีวิวทุกคน วันนี้นะคะบีบิวจะมา reaction กับ One Piece ซึ่งเป็นตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เป็นซีรีส์นะคะ ที่จะสตรีมมิ่งบน เน็ตฟลิกซ์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง
I'm gonna find the One Piece. It's Gold Roger's treasure.
หุย
He hid it somewhere in the Grand Line. It's a myth. Can't wait to see the look on your face when we find it.
เฮ้ยทำไมแต่ละคนเขาเขาเหมือน
Isn't there something that I want
มากเลยอะ นามิเหมือน
more than anything else in this world?
นะ
For as long as I can remember,
อุ้ยแชงคูดเหรอ
it's been my dream to become King of the Pirates!
เออ ราชาโจรสลัดให้ได้เลย
King of the Pirates, eh? It's a treacherous path.
บักกี้
If the path seems too easy, then you're on the wrong path.
อุ้ยเมคเคนยูหล่อมาก
Piracy is a scourge upon this world. We will capture him.
เธอโซโลอุซปคือ คือเลิศ
And they will be brought to justice. Hit the deck!
Don't let anything get in the way of your dreams.
เมคเคนยูคือเหมาะกับการเป็นโซโลที่สุดแล้ว จริงๆ
Not everyone gets to follow their dreams.
จริงๆ จมูกไม่ยาวแต่เขาก็เหมาะกับการเป็นอุซปนะ
Until we find the One Piece.
เอ อ
Become king of the pirates.
Don't tell me you actually believe in him. I don't need to.
Going Merry มีความอ้าปากอยู่
He believes in himself.
นี่ เออ ซันจิก็มา โอ๊ย
I'm afraid it's time I ended this. That went pretty well. Don't you think?
แมคเคนยูคือที่หนึ่งอะ สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ เอ้ย สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ที่ เน็ตฟลิกซ์ ค่ะ เฮ้ย บีบิวอะยังไม่ได้เห็นบัตรยางยืดอะไรนะ เพราะว่าตัวอย่างแรกบีบิวไม่ได้ react เนาะ แต่เรากระโดดมาตัวอย่างสุดท้ายเลย คือเอาสำหรับบีบิวก่อนเลย นักแสดงทุกคนเหมาะมากเลยนะ กับการที่เขาเป็นตัวละครแต่ละคนนะ คือบีบิวขอโฟกัสที่ เอ่อ ห้าคนปะ มีลูฟี่ มีโซโล มีนามิ มีอุซป แล้วก็ซันจิ ห้าคนแรก สำหรับบีบิวโอเคเลย อย่างนามิเนี่ย เขาเป็นนักแสดงมาจาก Fear Street ซึ่งก็เป็นซีรีส์จาก เน็ตฟลิกซ์ เช่นเดียวกันนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบ นางน่ารักจังวะ ที่เอาจริงๆคือบีบิวอาจมองข้ามลูฟี่ไป เพราะว่าสำหรับบีบิวตัวละครตัวโปรดของบีบิวไม่ใช่ลูฟี่นะคะ แต่เป็นโซโลนั่นเองนะคะจอมหลงทางของฉัน ซึ่งบีบิวก็เออหลงทางของโซโลเลย จะโยงให้ได้เลยแล้วแบบ แม็คเคนยูคือ ที่สุดของการเป็นโซโลเขาหล่อมากแล้วเขาบอกการเป็นโซโลมากทุกคน Oh my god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  แทบรอไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้บีบิวจะได้ดูวันพีซที่แม็คเคนยูเล่นเป็นโซโลแล้ว แค่นี้แหละค่ะทุกคนมากรี๊ดแม็คเคนยูคนเดียวเท่านั้น คือยังไม่ได้เห็นแบบ พลังเตะของซันจิหรือว่ายางยืดของลูฟี่หรืออะไรเลย หรือก็ยังไม่ได้เห็นพลังของบั๊กกี้ด้วย แต่แบบ แม็คเคนยูคือทั้งใจแล้วอะเธอ ทั้งใจ หมวกก็ไม่ใช่หมวกฟงหมวกฟางอะไรทั้งนั้น ก็ค่ะขอกรี๊ดแค่นี้พอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกรี๊ดแม็คเคนยูแบบสุดติ่งเลย แต่อันเนี้ยขอหมายเหตุหน่อยในเมื่อ คลิปตัวนี้มันจะ launch อยู่ใน YouTube เนาะสำหรับบีบิวอะเป็นคนที่ไม่ได้ดู One Piece แบบขู่แฟนเดนตายอะไรอย่างนั้นเลยนะบีบิวดูแบบดูแบบดูให้รู้เรื่องอะค่ะ ซึ่งบีบิวอะ stop อยู่แค่ Water Seven เท่านั้น แต่ว่าใน The Movie อื่นๆ เอยใดบีบิวดูแทบจะแบบ แบบเกือบครบทุกอัน ซึ่งประมาณ สอง ปีให้หลังมาเนี้ยสองสามปีให้หลังมาเนี้ยบีบิวดูทุกอันเลย ตั้งแต่ Stampede จนมาถึงอันล่าสุดที่เป็นน้องอุตะอะค่ะ แล้วก็แชงคูดก็มาประกาศว่านี่คือแบบ ลูกสาวของเขาเอยใดอะไรอย่างเงี้ย ก็ นั่นแหละสำหรับบีบิวการได้เห็นแชงคูดมอบหมวกให้ลูฟี่ก็คือแบบ เฮ้ยเขาเอาอันนั้นมาออกด้วยแล้วรู้สึกว่า มันน่าสนใจมากๆค่ะ มันจะขมวดเป็นแบบไหนแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะคะสำหรับบีบิวบีบิวไม่ได้จำ ตั้งแต่แรกเริ่มอะคือแบบลืมเลือนไปเลย เพราะว่าดูนานมากดูตั้งแต่เด็กๆอะทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปรอดูกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ตัว ตัวอย่างปล่อยมาก็น่าสนใจแล้วโดยเฉพาะแม็คเคนยูมีแต่แม็คเคนยูเต็มไปหมด มีแต่โซโลทั้งใจค่ะเธอพ่อหนุ่มสามดาวของฉัน ก็เอาเป็นว่าขอจบ reaction ตัวอย่างสุดท้ายของ One Piece เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครนะคะ ชอบหรือมันไม่ชอบไหนรีวิวกรีดการเกินไปหรือว่าอยากจะคอมเมนต์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่เคยติดตามช่องโซเชียลมีเดียต่างๆของบีบิวเลย สามารถติดตามได้ตามด้านข้างนี้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok ให้ติดตามกันยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ